สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเอเซียในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้นะคะจัดรถครอบครัวมาให้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะตัว 1.8 Hybrid Premium นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนสภาพนางฟ้านะคะ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เอเซียพาไปรับชมนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปเต็มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของคันนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน LED นะ ไฟ Daytime Running Light แบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็น ยังไงอ่ะเขาเรียกว่ารังผึ้งใช่ไหมคะ แบบนี้เลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวรถได้เป็นสีดำนะคันนี้นะคะมีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยนะคะ ได้รถปี 2021 ใหม่ ๆ แบบนี้เลยตัวท็อปสุดสีดำนะคะ สีหายากแบบนี้เลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้ได้ล้ออลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะ ขนาด 5 รูแบบนี้เลยนะคะ ได้ยางปี 2024 นะคันนี้นะ แล้วก็ขอบ 18 นิ้วนะคะ ยางใหม่ๆนะคะ ดอกยางลึกๆใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ พับและปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้กล้อง 360 องศานะคะ rack หลังคา มีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในนะคะจะได้เป็นโทนเบาะหนังสีแดงไวน์นะคะ แบบนี้เลยนะเบาะหนังสภาพสวยนะคะ สภาพตึงๆแบบนี้เลยนะคอนโซลของเขานะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีแดงไวน์นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย อันนี้คือภายในคร่าวๆนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีกระดิกนะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ทั้งหมดแบบนี้เลยนะ รับประกันนะคะ รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของแผ่นเพจกันนะคะ ได้แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ได้รถปี 2021 นะ นี่เดี๋ยวแกะตัวโครงสร้างให้ดูนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงกันแบบนี้เลยนะสภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพสวยนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีตัดต่อกอไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่2นะคะ ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีแดงไวน์เช่นเดียวกันสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ตอนหลังมีให้ครบๆแบบนี้นะคะ power outlet นะคะ ด้านล่าง 2ตำแหน่งนะคะ มีให้แบบนี้เลยนะ สภาพสวยถาดยางรองเท้ามีมาให้แบบครบๆนะ คอนโซลของเขานะจะตกแต่งด้วยสีแดงไวน์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมที่วางแก้วนะคะ1ตำแหน่ง2ข้างแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกัน โลโก้นะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยร้าวใด ๆนะคะแล้วก็ไม่มีรอยหลักยิ้มใด ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายนะคะกึ่ง LED กึ่ง multi-reflector นะคะ ได้เป็นแบบ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ โลโก้เป็นตัวไฮบริดแบบนี้นะคะ นี่ตามสไตล์ไฮบริดของเขาเลยนะคะ Corolla Cross นะคะ แบบนี้เลยนะ เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium นะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ สวยเลยนะ กระจกไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนให้ครบๆนะคะ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าจะสามารถเปิดจากรีโมทแบบนี้ก็ได้นะคะนี่เป็น รีโมทนะคะ เป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะนี่ ด้านในนะคะก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ นี่สามารถนั่งได้หลายคนนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะในส่วนของตัวนงตัวน็อตนะคะ เดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะนี่ตัวนงตัวน็อตนะไม่มีกระดิกไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะนี่เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ ตัวฝากระโปรงเดิมแท้ทุกจุดแบบนี้นะคะ สภาพตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมนะคะ สภาพสวยอย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูนะคะออปชันฝั่งคนขับกันได้อะไรบ้างนะคะกุญแจของเขาจะได้เป็นแบบ Smart Keyless นะคะ แล้วก็ระบบเป็นแบบ Smart Entry นะคะนี่เริ่มจากตัวน็อตเลยนะคะ ได้น็อตเดิมโรงงานทุกจุดแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะ ความดันลมยางนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ มาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ นี่แกะให้ดูแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะคะเม็ดอาร์ตไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปอย่างแน่นอนนะ สภาพสวยนะคะ รับประกันรถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะ นี่ระบบนะคะก็ได้เป็นระบบ central lock แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้แบบ multifunction นะคะ ในส่วนของ cruise control ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะ ได้กล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ในส่วนของจอกลาง จอกลางนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ T-Link ได้กล้องถอยมีให้ครบๆนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังมีให้แบบครบๆนะคะ ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์ปรับออโต้นะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาให้ครบๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ คันนี้มี EV Mode นะคะ โหมดการละลื่นไถล Drive Mode มีมาให้ครบเลยนะคะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มี Adaptive Cruise Control นะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็มี เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะคะ หรือว่าแจ้งเตือนก่อนออกนอกเลนนะคะ Blind Spot Sensor มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องต่อเลย มาดูกันนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดพรีเมียมนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะ 24 กิโลลิตรเลยนะคะถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดนะคะ เพราะว่าของเขานะจะใช้ 2 ระบบเป็นระบบไฟฟ้ากับระบบเบนซินนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวห้องเครื่องสภาพใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็คำเตือนต่างๆนะคะ อยู่ให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานนะคะซิลเลอร์เดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตสวยนะคะนี่หัวน็อตไม่กระดิกไม่ขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็มีระบบเบรก ABS ให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ภาษีพรบนะคะ เดี๋ยวเราทำการต่อให้ดูแลให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะตัว Toyota Corolla Cross นะคะตัว 1.8 Hybrid Premium นะคะ คันนี้นะคะได้รถปี 2021 นะคะ ราคาดีนะคะ 769,000 คันนี้มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ ลืมให้ดูขออภัยด้วยนะคะ ราคาดี 769,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 13,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามานะคะ ลูกค้าที่เงินเดือน 25,000 บาทขึ้นไปนะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ 26,000 27,000 ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถซื้อคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิว รถกระบะรถครอบครัวสวยๆ ให้ได้รับชมอีกอย่างเช่นเคยนะคะ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะรีวิวไม่ครบนะคะ เพราะว่าออปชันค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะคะ แต่ว่ารีวิวแบบจริงใจแน่นอน ให้เห็นทุกจุดทุกมุมแน่นอนนะคะเผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริงนะคะ ก็สามารถดูผ่านวิดีโอของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ